Love eternally. One in harmony, all in unity. Together we will give you love eternally. One in harmony, all in unity. Together we will give you.
Ooh. You have walked over all this land. You have touched every heart and hand. You have seen a greater plan, given your all, so that we can stand. You give rain from a cloudless sky. You give strength when you hear our cry. You have faith that we will try to be the best, so this nation can rise. A thousand choices, we choose one. Ten thousand voices that become one. One in harmony, all in unity. Together we will give you love eternally. One in harmony, all in unity. Together we will give you love eternally. In every heart and in every home, in every place, you are the light and hope. You are the shelter. And when the storm is gone, our inspiration, so that we can carry on. A thousand choices, we choose one. Ten thousand voices that become one.
One in harmony, all in unity. Together we will give you love eternally. One in harmony, all in unity. Together we will give you love eternally. One in harmony, all in unity. Together we will give you love eternally. One in harmony,
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตีแสกหน้าวันนี้เปิดรายการด้วย Love Eternally บทเพลงเพื่อในหลวงโดยศิลปินชาวต่างชาตินะคะ เป็นเรื่องที่เรารู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็ความหมายของเพลงก็ดีการทำดนตรีก็ดีนะคะ แล้วก็เรื่องราวที่มาของเพลงนี้ยิ่งดีมากกว่านั้นอีก วันนี้ขอเริ่มต้นรายการ ด้วยเรื่องดีๆกันบ้าง เพราะว่าบ้านเมืองนั้นตอนนี้ตกอยู่ในภาวะไม่ดีอย่างหลากหลาย โดยเฉพาะอากาศก็ร้อนๆ การเมืองนักการเมืองก็ดูจะหน้าด้านไปแบบอากาศร้อนๆด้วยเช่นกันนะคะ วันนี้คุณผู้ชมสามารถร่วมกันจัดรายการกับเราได้หลากหลายช่องทางค่ะ เอส เอ็ม เอส รายการของเรานะคะ พิมพ์ เอ็น หนึ่ง เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ สี่แปดห้าศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ พิมพ์ เอ็น หนึ่ง เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ สี่แปดห้าศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ เบอร์โทรศัพท์ของเรา ศูนย์สองหกสองเก้าสี่สี่สามสาม และในโลกออนไลน์ เปิดไปใน Facebook นะคะ กดไลค์ถูกใจคำว่าตีแสกหน้าภาษาไทย เสร็จแล้วก็ร่วมแสดงความคิดเห็นกับเราได้ คนที่วันนี้เอาเพลงมาฝากเรารวมไปถึงจะเล่าเรื่องนี้กับเราก็นั่งกับเราอยู่ตรงนี้ทั้งสองท่านแล้วไปสวัสดีพร้อมๆกันสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
<coughs> วิทยากรขาประจำ
ร้อนจนเหนื่อย
ปลื้มเนาะ ร้อนจนเหนื่อย
แต่ว่าพอฟังเพลงอันนี้แล้วมีความสุข ผมฟังอยู่เรื่อย เพลงนี้
ร่มแล้วดูเย็นใจความหมายดีๆอ่ะ
ดีมากแล้วก็
ชอบมาก
คือเป็นการเอาศิลปินมีฝีมือของต่างประเทศ
ค่ะ
นะฮะอย่างเช่นคุณอีวิงเนี่ยก็คือพอลอีวิงเนี่ยเป็นศิลปินแนวพังก์โซลแล้วก็
ค่ะ
อาร์ แอนด์ บี เป็นคนสกอตแลนด์แล้วก็เริ่มต้นชีวิตดนตรีตั้งแต่อายุห้าขวบ
อืม
เพราะฉะนั้นเขาเก่งมากนะครับและอีกทีมงานที่มาทำเนี่ยก็
ค่ะ
เป็นการผลิตงานเนี่ยโดยสองโปรดิวเซอร์ที่ได้สองรางวัลแกรมมี่คือสองคนนี้ได้คนละสองรางวัลแกรมมี่คือคิปเปอร์เอลดริดที่ทำงานกับสติงมาก่อนสติงนี่เป็นวงที่ดังมากนะครับแล้วก็มีคาเมรอนเกรกเนี่ยก็
ค่ะ <coughs> ค่ะ ค่ะ
เป็น mix engineer สองรางวัลแกรมมี่เหมือนกัน
ค่ะ
ดังนั้นโครงการนี้เนี่ยก็จริงๆแล้วเขาทำกันไปแล้วล่ะแต่ผมเนี่ยมีคนส่งมาให้
ค่ะ
นะเป็นพันธมิตรจากแถบแถบสุขุมวิท
อืม
เขาส่งมาให้แล้วก็บอกว่าเอาไปเปิดในรายการสินะเพราะว่าพวกคุณเคยฟังไหมเพลงเพราะๆที่เขาแต่งให้ในหลวงโดยชาวต่างประเทศนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ผมก็เลยเอามาปรึกษากับคุณต้นแล้วก็เลยเอามาใส่ในรายการเรา
ค่ะ
นะครับเป็นสิ่งที่ดีมาก
เพลงนี้แต่งขึ้นจากโครงการที่เรียกว่า Our King Project Love Eternity เนี่ยนะคะ
ครับ
เนื่องในวโรกาสพิเศษที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมายุครบ แปดสิบห้า พรรษาในวันที่ ห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โครงการโดยหม่อมราชวงศ์จิราคมกิติยากรค่ะ จัดทำอัลบั้มเพลงชุดพิเศษ แล้วก็คอนเสิร์ตแห่งปีเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเฉลิมฉลองในวาระที่พระองค์ท่านมีพระชนมายุครบ แปดสิบห้า พรรษานะคะ แล้วก็ในโครงการนี้ก็มีการจัดทำเพลงชุดพิเศษขึ้นหนึ่งเพลงที่เราได้ฟังไปก็คือ Love Eternally เพื่อเทิดพระเกียรติในหลวงในฐานะที่ทรงเป็นบุคคลทรงคุณค่าของโลก แล้วก็นับเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ที่มีการทำเพลงขึ้นโดยทีมงานเรียกว่าระดับโลกเลย
ใช่ คือท่านผู้ชมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย
ค่ะ
ท่านเป็นศิลปินที่มีชื่อติดอยู่ใน ออสเตรียประเทศออสเตรียในโรงละครใหญ่เลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านไปแสดงตอนนั้นเนี่ยท่านแต่งเรื่องมโนรา
ค่ะ
แล้วก็ พลเอกชาติชายตอนนั้นเป็นทูตอยู่ที่นั่น ปรากฏว่าเป็นเรื่องใหญ่มากของ
ค่ะ
ชาวยุโรปนะและคนมาดูกันเยอะเลยพระองค์ท่านเสด็จไปด้วยพระองค์เอง
ค่ะ
ความสามารถของพระองค์นั้นเนี่ยโดยเฉพาะการเล่นเพลงแจ๊สเนี่ย
อืม
ที่ผมเคยเล่าให้ท่านผู้ชมบางคนอาจจะไม่ได้ฟังว่า
ค่ะ
วันที่พระองค์ท่านไปที่ออสเตรียนั้นพลเอกชาติชายได้ซื้อแซกโซโฟนใหม่หนึ่งอันถวายพระองค์ท่านราคาตอนนั้นนะฮะสี่แสนบาท ปรากฏว่าพอซื้อท่านก็อยากทดลองแซก
อือฮึ
พลเอกชาติชายก็เลยใช้สถานทูต
ค่ะ
อพอหลังจากรับรางวัลเสร็จงานจบก็ไปที่สถานทูต
ค่ะ
พระองค์ท่านก็เป่าแซกกับ มือแจ๊ส เขาเรียกว่าอะไรดนนักดนตรีเล่นแจ๊สกับนักดนตรีแบบไม่มีการเตรียมกันมาก่อน
อือฮึ ค่ะ
เขาเรียกว่าเล่นกันแบบ by hand เลยคือมาเจอกันก็ทุกคนก็
อือฮึ ค่ะ
แจมกันเลย มีเรื่องน่ารักเยอะแยะเพราะว่าอย่างเช่นนักดนตรีบางคนเนี่ยตอนหลังเนี่ยได้มีโอกาสมาเล่นที่เมืองไทยแล้วก็ไปเล่นในวังสวนจิตกับพระองค์ท่าน
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
แล้วยังชวนเลยเพราะว่านักดนตรีจะต้องออกมาแสดงที่ข้างนอก
ค่ะ
ยังชวนบอกว่า Mister King เรียก Mister King
มิสเตอร์คิง <chuckles>
Mister King ให้ออกไปเล่นแจ๊สด้วยกัน
เออ แจมกันไหมแจมกันไหม
นะเอาไปแจมไปออกไปเล่นด้วยกันตอนนี้ท่านก็บอกไม่ได้ท่านเป็นคิงนี่อันนี้น้าชาติเล่าให้ผมฟังบอกท่านเป็นคิงจะออกไปอย่างนั้นได้ยังไง
อือหือ อืม
นี่ก็บอกก็ปลอมตัวสิใส่หมวกใส่แว่นใส่อะไรแต่งตัวแล้วออกไปไปเป่าแซกโซโฟนกับพวกเรา
<laughs> อ่า
นะท่านบอกไม่ได้หรอกคนไทยจำพระองค์ท่านได้
จำได้
เนี่ยคือพระองค์ท่านเนี่ยนอกจากเล่นดนตรีเป็นกันเองกับนักดนตรีด้วยกันเขาเรียกมีเป็นภาษาศิลปินนักดนตรีด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะงั้นภาษาแจ๊สเนี่ย จึงจึงจึงเป็นสิ่งที่พระองค์ท่านถนัดมาก
อืม
จะเห็นว่าเพลงของพระองค์ท่านจะออกมาเป็นแจ๊สหมดอันนี้เป็นอันหนึ่งคุณเจ๋ที่เราพยายามผลักดันจนสุดท้ายต้องขอบคุณทางททท
ค่ะ ค่ะ
ทททเนี่ยจะจัดงานเกี่ยวกับแจ๊สเนี่ยถวายพระองค์ท่านในแทบทุกวาระเลยจัดแจ๊สประจำเดี๋ยวนี้นะฮะมีแจ๊สที่หัวหินที่ภูเก็ตอะไรต่ออะไรแล้วเอานักดนตรีแจ๊สดังๆมาตลอด
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งโครงการแบบนี้อย่าหยุดต้องทำต่อ
ค่ะแล้วก็เป็นโอกาส คือการที่เราอยู่ใต้ร่มพระบรมที่พระบรมโพธิสมภารเนี่ยนะคะของพระองค์ท่านทั้งสองเนี่ยคือทำให้คนไทยมีโอกาสหลายอย่างนะอย่างที่เก๋เคยบอกว่าถ้าถึงผู้ภาษาชาวบ้านพอถึงวันเกิดในหลวงวันเกิดพระราชินี
ฮะ โอ้ ใช่ อืม
เราจะมีโอกาสได้ ใกล้ชิดหรือมีโอกาสได้ฟังศิลปินระดับโลกอ่ะ
โอ้ไม่มีโอกาสที่จะได้ใช่
ในชนิดที่ คือถ้าเป็นชาติอื่นเมืองอื่นเนี่ยเขาต้องบินไปฟังถึงต่างประเทศนะเขาถึงจะมีโอกาสแล้วก็บินไปฟังต่างประเทศเพราะบัตรราคาแพงแต่นี่ถ้าเกิดเป็นอย่าง
ครับ ครับ
วันเกิดพระราชินีที่ผ่านมาวันเฉลิมของพระราชินีที่ผ่านมา
ได้ใช่ อ่า
ก็มีศิลปินระดับโลกมาเยอะมากตลอดทั้งปี
ครับ
เล่นที่ศูนย์ประชุมแห่งไม่ใช่ศูนย์ประชุมแห่งชาติศูนย์วัฒนธรรม
สุวรรณธรรม
แล้วนิสิตนักศึกษาที่เรียนด้านดนตรีก็มีโอกาสได้เข้าถึงในราคาแค่ห้าร้อยบาทอ่ะ
ใช่
โอ
คือคือนักดนตรีเหล่านี้ถ้าเราไปดูที่เมืองนอกเนี่ย
้ โหแพงมากอ่ะ
หนึ่งบัตรเนี่ยต้องจองกัน
เป็นปีอ่ะโอ้
ยากมากอันที่สองแพง
ค่ะ
อย่างเชอร์รี่แบสซี่หรืออะไรเนี่ยนักร้องแจ๊สดังๆเนี่ย
ค่ะ
ก็เคยมาร้อง คนหนึ่งที่ดังทั่วโลกเลยนะเวลาเขาแสดงที่ไหนเขาจะไปแสดงที่สถานที่ประวัติศาสตร์คือยานนี่ ยานนี่จะไปแสดงที่โคลิเซียมไปแสดงที่
ค่ะ
หอแถวหอไอเฟลคือฉากหลังจะเป็นสถานที่สำคัญ
ค่ะ
รู้ไหมว่ายานี่เคยมาเมืองไทยแต่ไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
เพราะคนไม่รู้จักเขาคนไทยไม่รู้จักแต่ในระดับโลกเนี่ยวันนี้ทุกคนยานี่แสดงที่ไหนคนจะไปกันเยอะ
ค่ะ ใช่
แล้วผมเนี่ยตอนนั้นเป็นที่ปรึกษาททของท่านกรทัพรังสีพยายามจะเอายานี่มาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
โดยจะใช้ฉากหลังเป็นพระที่นั่งอนันตสมาคม
ค่ะ
แต่ก็ยังไม่สำเร็จ
อือฮึค่ะแล้วบ้านเราเนี่ยก็เป็นคนที่อยู่ในบ้านเราเป็นคนที่โชคดีนะคะเพราะว่าอย่างเพลงถ้าเห็นเนี่ยในความหมายก็จะบอกว่า
นะครับ มาก
คือยูยูในความหมายเขาหมายถึงคิงของเราเนี่ยไปทุกที่
อ่า อ่า
เดินเดินทุกที่ที่เป็นแผ่นดินเป็นแผ่นดินของเขาอยู่ทุกที่สัมผัสทุกมือทุกหัวใจ
ครับ อืม
มี โครงการที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับจะดูแลคนในบ้านในเมืองแบบ คือฝรั่งเขาคงต้องดูแลต้องดูงานนะก่อน แล้วเขาถึงจะแต่งออกมาเป็นเพลง
คือฝรั่งเนี่ยนักดนตรีแจ๊สคนหนึ่งคุยกับนชาติบอกว่า
อืม
king ของ you เขาใช้คำว่า king ของ
ค่ะ
you เนี่ย เล่นดนตรีเก่งมาก เพราะว่า หลายๆเขาเรียกคีย์ของไอ้แซกเนี่ยที่จะขึ้นไต่ขึ้นไป
ค่ะ อืม
แล้วพลังเสียงพลังลมของพระองค์ท่าน
ค่ะ
มันไม่หยุดเนี่ยมันเล่นได้อย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ซึ่งเขาบอก king ของ you ปอดใหญ่
อืม
<laughs> king ของ you ปอดใหญ่เป่าไม่หยุดเลย
เอาหาคนเอเชียที่สามารถจะเป่าได้แบบฝรั่งเป่านี่ยากนะ
ยากมากเพราะว่าอย่างกรณี
มันต้อง กำลังลมเยอะ
นักทรัมเป็ตของของอเมริกันเนี่ยนะเขาจะเป่าไอ้แก้วเนี่ยเป่าฟองน้ำเนี่ยไม่ให้หยุดเป็นเวลาตั้งหลายนาทีหรืออย่างเช่นไอ้นักเป่า
อืม
แซกกับฟุสที่ดังๆเนี่ย
ค่ะ
เขาเป่าได้สี่สิบห้านาทีโดยที่ไม่หยุดเลยเสียง
อืม
เออผมเคยถามเขาว่าเฮ้ยอยู่เป่าได้ไงเขาบอกว่าเขาสามารถหายใจเข้าแล้วหมุนเวียนลมได้
อืม
ซึ่งเขาฝึกนานมาก
อืม
เออนี่คือพวกนักดนตรีเขาจะต้องฝึก
ค่ะเป็นอัจฉริยภาพของพระองค์ท่าน
Harmony, all in unity. Together we will give you love eternally. One in harmony, all in unity. Together we will give you.